สบายดีพี่น้องฝนตกอีกแล้ว ตกได้ตกดี ตกสุมือสุมือพี่น้องเอ้ย ตกจนตะล่างคอยเบิ่งนะพี่น้องน้ำไหลเข้าตะล่าง ตกคู่มือคู่มือพี่น้องเอ้ย ติดต่อก็ประมาณ10 กว่ามือแล้วละมั้งเนาะฝนตกคู่มือนี่ จนบ่มีบ่อนอยู่ รถอีแตนไผน่ะ จักแก่ยังอะนะฝนตกห้ำมา พี่น้อง เบิ่งสภาพตารางคอย มันสาดแล้วก็น้ำในนี่ไหลเขา มันต่ำเนาะ ขนาดถมดินไปน้ำได้นี่พี่น้องเอ้ย ทำได้ยกเสาขึ้นเนาะ ยกเสาขึ้นแล้วก็เอาดินมาใส่ใหม่ใครอยู่หมาก็บ่มีมันอยู่จะอยู่ในเตียงแล้วหมาก็เลย ผูเป็นขี้ต้มลมโปดๆนะพี่น้องมันมืดเนาะ ผูพี่น้องผู ขี้ต้ม อยู่ในรถเนาะหมากลางคืนเพิ่นสินอนในเตียงตัวนั้นแล้วก็ในรถตัวนี้นำ แล้วก็เตียงตัวนี้นำกระจายกันไปพี่น้องมันบ่มีบ่อนอยู่ นี่พ้นสาดมาทางนี้มื้อนี้เปียกหมดเลย วีรกรรมมิวกี้ หาลิ่นเปื้อนลายสุดเลยซักบ่แห้งซะด้วยนะอันนี้โตมันเปื้อนมื้อนี้ได้พี่น้องเลยไปต้องซักซุมื้อซุมื้อ พอมันกว่าจะแห้งก็2 มื้อพุ่นเนาะ ถ้าเพิ่นบ่มีเสื้อผ้าใส่เพิ่นนอนนะ ตอนนี้บ่าย 2เลยมิวกี้หากะนอน หากะนอนบ่ได้เฮิง นอนมื้อละเทื่อได้พี่น้อง ตื่นนอนตั้งแต่เช้าหาก็สิมานอนอีก ฝนหยาตกแล้วก็เอ้าเอ้าโลดเด้อ ถามว่าเดี๋ยวก็เย็นเดี๋ยวก็เอ้าอยู่บ่ให้เด็กน้อยบ่สบายก็บ่ติเนาะพี่น้อง มันบ่นอนน้องแพรวเพิ่น เอ้าเอ้าค่อยเว้าดังตื่นจัง หากะนอน บ่ติแล้วพี่น้องบ่ว่าแต่เด็กน้อยผู้น้องสะก็จะจนล้นจนล้นมาพี่เลยเห็นบ่พี่น้อง ตกซุมื้ออะไรติดต่อกันหลายมื้อเลยเนาะ ปลาตก ปลานิลน้อยเขาว่าสิเอามาละลายไว้เมื่อคืนนี่บ่มีเวลาปิ้ง สิปิ้งไว้ให้ลูกสาวพี่น้องเอ้ย อุกอ่างเฮือนข่อยก็เปื้อนปัดยัง แล้วย่างขึ้นย่างลงแล้วก็หัวสุดเบิด บ่หัวตั้งแต่ค่ายนี่เนาะ ค่ายกกเสาตัวนี้มาพี่นะหัวบ่เลยหอนหน้าบ้านแล้วห้องนอนบ่หัว เมื่อยจะแก้เลย เมื่อยจะแก้เลยพี่น้องเอ้ย นอกจากฮื้อหลังคาใหม่เบิดจังซี่ อันนั้นเนาะถ้าเกิดว่ามีเงินมีคำนะ ติดปัญหานะบ่มีเงินมีคำกะทนหูหัวไปก่อนพี่น้อง เปื้อนขนาดเลย วันนี้ก็สิมาหาครัวปลาปิ้งให้มิวกี้กับพี่น้องเอ้ย หันมาทางนี้ก็มืดๆเนี่ยเนาะ บักกี้นี่หาเอ้าเอ้า เดี๋ยวก่อนฝนจะตก มันฮ้อน มันอ้าว บัดฝนตกก็เย็นวาบมาบัดเดียวนะพี่น้อง เดี๋ยวก็ฮ้อน ภายในหนึ่งมื้อนี่ เดี๋ยวก็ฮ้อน เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ฮ้อน เดี๋ยวก็หนาวอยู่ บ่ให้เด็กน้อยบ่สบาย อย่าว่าแต่เด็กน้อย ผู้ใหญ่ก็บ่สบายพี่น้อง สิมืดๆ เด้อพี่น้องเด้อ มิวกี้จะนอนมื้อละเทื่อเนาะ กลางเว็น บางมื้อก็ครึ่งชั่วโมง บางมื้อก็เป็นชั่วโมงพู้นแหละพี่น้อง หั่น เดี๋ยวนี้ถามว่าเย็นบ่ บ่ได้เย็นนะพี่น้อง เริ่มฮ้อนๆ มาอีกเลย ข้อยห่ม เมื่อกี้นี้มันเย็น ห่มผ้ามิวกี้ สงสัยได้เอาผ้าออกอีกแล้ว เพราะว่ามันบ่ได้เย็น มันอ้าว อ้าว จั่งใดก็บ่ฮู้เนาะ เปลี่ยนนะพี่น้อง เปลี่ยนผ้านอน ลืมตาแล้ว นอนกองก้น เอ้า ลุกมายังอีก บัดนี้แม่ว่าสิปิ้งปลา โอเคพี่น้อง มาคั่วปลา มามิวกี้ก็นอนต่อเนาะ เพราะว่าลางเทื่อเพิ่นนอนบ่เฮิง มื้อแลงผัด ตื่น อ้าว ฝาหม้อตกตะล่าง มื้อแลงผัด ถ้าเพิ่นตื่นแล้วเพิ่นมากวนเนาะ ขนาดเวลากินข้าวก็ยังกินข้าวก็บ่แล้วพี่น้อง มากวนเครื่องปรุง บักพริกปลาแดก แต่ว่าก็ย่าง ยังอะ มาแล้ว ป้อนมาเนี่ย นั่งหลบบนที่มันมีสังกะสีกั้งหน่อยหนึ่ง ถ้าเฮาจะปิ้งกะสิเอาแต่ขี้มันออกพี่น้อง เพราะว่าถ้าเซาะเกล็ดออกแล้ว เวลาไปปิ้งมันติดเหล็กปิ้งนะเนาะ ปิ้งทาเอาแต่เกลือข้างนอกมันนี่แหละพี่น้องเอ้ย คำเฮาสิต้ม เฮาจั่งขูดเกล็ดมันออก เพราะว่าเวลาเฮาไปย่างมันติดเหล็กย่างนะ ตัวนี้น่าจะไข่เด้อปลานิล โอ้ มีดก็บ่ได้เข้า ไว้ให้แน่ เออ แม่นบ่ จะว่ามีแต่ขี้ นึกว่าไข่ มีแต่ขี้พี่น้องเอ้ย พ่อเพิ่นหามาเมื่อคืนนี่ผัดมันค่ำเลยบ่ว่างปิ้งไว้พี่น้อง ก็เลยเข้าตู้เย็นไว้ มีแต่ขี้อ้อยต้อย บ่มีไข่ เพราะว่าปลานิลมันบ่ใหญ่เนาะพี่น้อง ปลานิลตัวน้อยๆ ส่ำนี้มันก็ไข่ออก ยับเข้าไว้ บ่มีฮอดบ่อนสิอยู่ ฝนตก โตบ่ใหญ่ ปลานิลก็เบิดเท่านี้แหละพี่น้อง เบิดใหญ่ส่ำนี้แหละ บางโตมันก็ไข่ได้ แต่ก็ลูกมันหลายหลาย เพิ่นปลานิลน้อย ปลานิลขี้ไก่พี่น้อง ฝนก็แฮงมาอีกแล้ว สิใส่แต่เกลือ โอบเกลือหลายๆ เนี่ยเนาะ เพราะว่าข้างนอกมันหั้นนะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เซาะเกล็ด ถ้าเซาะเกล็ดออกแล้ว มันติดเหล็กปิ้ง ค่อยเว้าหั้นแหละ ใส่อีกก่อนพี่น้องเอ้ย ปิ้งให้มิวกี้กับพลอยใส่กินพี่น้อง ไฟสิมอดบ่ละบ่จัก ฝนฟ้าใส่ ไฟก็สิมอดบ่ละพี่น้องเอ้ย เอาถ่านใส่ไว้จักหน่อยก่อน บ่มีฮอดบ่อนอยู่ ฝนก็ฟ้าใส่ น้ำเบิ่งเด้อพี่น้อง ผู้น้ำ เด็กน้อยเล่นน้ำ น้ำหลายๆ สะออนลูกเขาเจ้าบ่เป็นไข้เป็นหวัดเนาะพี่น้อง เล่นน้ำ ตอนนี้คนขี้ดื้อก็ตื่นเลยพี่น้อง ได้อยู่ชั่วโมงหนึ่งเพิ่นนอน ตอนนี้ก็บ่าย 3 แล้วเนาะ พอดีแม่ปิ้งปลา ปิ้งปลาแล้ว แล้วก็แกะเอาแต่เนื้อมันไว้ให้เพิ่น เวลาป้อนมันจั่งแบบ อันนี้นะพี่น้อง เพราะว่าเปลือกมันดำๆ เนาะ เวลาป้อนจับเข่าเพิ่น แกะไปนำแล้วมันสิดำใส่กับคำเข่า สบายดีจ้า ตื่นมาแล้วก็ไห้พี่น้อง อารมณ์บ่ดี ฮ่าน หลังจากฝนหญ้าตกเบิ่งน้ำหน้าบ้านพี่น้อง เป็ดมันหลิ้นน้ำ ป้าบ่องหัน น้ำไหลลวดไหลล่วงบนแคมทางปากท่อนี่ อุ้มมิวกี้อยู่ มิวกี้ไห้ น้ำจนล้นพี่น้องเอ้ย ขับบ่ถมก็สิเป็นสภาพแบบนี้แล้วพี่น้อง ทางออก อันนี้ถมได้นี่ ถมได้นี่ยังเหลือส่ำนี้ ไปเข้าไปมิวกี้ไป มิวกี้สิอยากลงพี่น้องเด้ว่าแล้ว บืนอยากลง พาไปเกือปลาก่อน ตอนนี้ก็พาเพิ่นมาเกือปลา ค่ำเติบเนาะ นี่เบิ่งพี่น้อง สิให้เบิ่งปลาใกล้ๆ อย่าทิ่มลงก็ลูก อันนี้เลี้ยงประมาณวันที่ 20 สิงหาเนาะ แล้วก็อันนี้วันที่ 16 อีก 4 มื้อครบ 1 เดือนก็ใหญ่ขึ้นอยู่เล็กน้อย ก็บ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง อันนี้ก็ใหญ่เติบอยู่ หั้นก็ 3 เดือนจักสิพอกินหรือบ่เนาะ ยังอยู่ประมาณจักโตก็บ่ฮู้ มันบ่ได้หลายเด้พี่น้อง มันกี่โตหนึ่ง มันตายไปนำประมาณสามสี่โตแหละตั้งแต่เลี้ยงมา มีปลาเค็งพร้อมสองสามโต บ่จอนเอามาใส่ปลาเค็งน้อย นี่เห็นบ่พี่น้อง เกือก่อนพี่น้องเอ้ย จักหน่อยแล้ว บ่ว่างเกือยันพ่นลงมาอีกแล้วก็บ่อยากพามิวกี้มาเนาะ นี่หมากอึพี่น้อง หมากเดียวนี่น่าจะได้กินอยู่เนาะ เพราะมันใหญ่เติบเลย มันเป็นลายแต่มันบ่ค่อยจับหมากอึนะ มันมีแต่เน่า ก็หั่นเลิกเครือมันถิ่มหมดเลย เหลือเครือเดียวนี่แหละ มันมีหมากอยู่เนาะ คนถล่มขนาดเลย ให้อาหารปลาซะลูก ตกได้ คำจะให้เลยอยากให้หลายเด้อ มิวกี้ก็ได้ ตกได้ โห้ยมัน เออ เออ มันมากินเลยเห็นบ่ โห้ยให้ โห้ยให้ลูก โอ้ย ลูกข่อยอยู่บ่ถึง อ่ะ ลูก โห เพิ่นให้แล้ว เพิ่นให้หลายแล้วเมื่อกี้ พอลูกพอ ปลามากินให้บ่ลูก ช่องดู อันนี้ช่องดู พอ พอ เอามา มา มา เดี๋ยวแม่ล้างมือให้มันเหม็นเนาะ เวลาไปสิแล้วพี่น้อง เวลาให้อาหารก็ให้บ่อยากพออีกเมื่อกี้นี่ แล้วให้แล้วบ่อยากหยุดเลย มา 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 โอเคพี่น้อง ญาติเอาอันนี้นำเพิ่นก่อน พบพ้อคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวไว้ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ป้าแมงคาบบ่เฮ้ย พี่น้องนี่ มันตายแล้วบ่ เอ้า มันคือตาย มันคือตาย แมงคามเขาก็เริ่มออก คือตายเลย หน้าบ้านข่อยมื้อน่ะข่อยก็เห็นมันมาตอมดอกไฟ อ้าว ตายแล้ว มิวกี้เฮ็ดหล่นลงไปทางกระป๋องเลยบาดนี้ งานเข้าแล้ว งานเข้าแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังได๋บัดนี้เขาบ่ให้เบิดนี่ น้ำก็สิเน่าอีกแล้วนี่ ให้เบิดนี่มื้ออื่นเช้าบ่ต้องให้เลย โอ้ย หลุดมือลงไปเบิดนี่ โอ้ บักหลายๆหนึ่ง มื้ออื่นเช้านี่บ่ต้องให้เลยนี่ บ่จอนเขาก็เปลี่ยนน้ำไปหว่างมื้อวานมื้อซืนนี่ กี่มื้อเปลี่ยนอีกแล้วนี่ เปลี่ยนไวเนี่ยเนาะ วันที่ 20 ก็ครบ 1 เดือนแล้วเลี้ยงปลา โอเคพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี สวัสดีพี่น้อง สบายดีจ้า มิวกี้ สบายดีจ้าป้าลุง สบายดีจ้า หน้าบูด เงาะ เงาะ อันนี้เพิ่นตกลงไป เพิ่นกำลังโหยให้เขา ไปแล้วพี่น้องเอ้ย